สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับ It's Pume Unbox Time กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและอยู่กับ Battle of Talingchan CC02 นะ แล้ววันนี้แสงแบบนี้ background แบบนี้ใช่เลยครับ ผมอยู่ที่ทะเล ผมเนี่ย กว่าจะตามหาบล็อกนี้ได้เนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับทุกคน ไปเจอที่เอ่อ เอเชียบุ๊กนะครับ อ่าหนึ่งบล็อกสิบซองนะครับ เราจะมาเปิดกันทีละซองเลยครับ ครบไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ซอง มา ซองแรกครับ ไม่ได้เอาซองใส่การ์ดมาด้วยนะ เดี๋ยวใส่กับซองเข้าไป อ่ะใบแรกเขาไกรลาดเอียง หมีบราซิล ไอ้ชนหมา เอ้ย เสกออกใบแรกเลย แต่เป็นศูนย์แบบนี้น่าจะเป็นจ่ายคอส สีเขียว ชัดเจนเลย ถุงปุ๋ยชีวภาพ ลุงน้อยพ่อค้าไก่ย่าง หมีขาว เตี่ยวเซียน ผีเสก แดคูล่าแน่ๆเลย แล้วก็เป็นแดคูล่าจริงๆด้วยครับผม ภาษาไทย แล้ง ถึงศพ ล้มโต๊ะนะครับ หมีดำ ไดโนกาลสินกินลีนิมัส นะแบบนี้ผมก็น่าจะได้ใช้นะสำหรับเด็กกระปอม มาสองที่สี่ ปึ๊บ อ่า กาจอก แบบนี้หากันให้ควักเลยนะเล่นกับเตี๋ยวเซียนนะครับ ดินแดนแห่งความหลากหลาย ผลพิฆาต สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และมนุษย์รัฐทุย สองที่ห้าครับ ราชาไบกอน เออ โอเค มีเหลือง ช่วยโลกใบนี้ไว้ และ สารพระภูมิใบนี้ก็ได้ใช้นะครับผม สำหรับเด็กผี ต่อไป ตอนที่หกแล้วใช่ไหม หนังสือเอาตัวรอดของกุย ปื๊ดเด็กเป็ดอ่ะใบนี้ก็ได้ใช้นะครับ โอเค คนรวย อ่า ได้ใช้แน่นอนคนรวย อ่ะเสก หุ่นยนต์ อย่าบอกนะ อีไซเคิล <laughs> โอ้ย แล้วผมได้อีไซเคิลจริงๆ พี่ชายบอกว่าจะได้อีไซเคิลได้อีไซเคิลจริงๆ สองที่เจ็ดละ เผื่อมันอาจจะมี God Pack อยู่ในนี้ก็ได้นะครับผม โอเค โฟกัสหน่อย หมอนข้างมฤตยูเทวี นางอัปสร จอมหักกระดูก และสารวัตรตำรวจสัมภเวสี ซองที่แปดนะครับ ไม่ใช่ โอเค ใบรับสมัครพนักงานลงกา โจอี้นักบอลขาหัก ซันนี่ และ งับ งับงับงับ ซองที่เก้าแล้ว ซองที่เก้าแล้ว มรดกของไพศวร จ่างูอสรพิษพิฆาตจักรกล ริกกี้คุณตาใจดี อีไซเคิลแบบธรรมดานะ โอเค มาครับ ซองสุดท้าย last pack magic ไหม ถ้าเราได้แบบว่าเป็น God Pack แบบคนอื่นเขาจะเป็นยังไงนะ มาดูกันเลย ปึ๊บ อยากได้ตั่งโต๊ะนะ โอเคครับ พอทุเรียน แดครา วิไลแม่แบงค์ และใบสุดท้าย รถถัง บี หกสิบหก ก็ โดยรวมนะ ค่อนข้างจะ เกลือ แต่ผมชอบนะ ที่ได้มีโอกาสมาเปิด ตลิ่งชันที่พัทยา มันเป็นอะไรที่ไม่คิดว่าจะได้เปิดที่นี่นะครับผม คือผมเพิ่งหาซื้อได้ที่นี่เลยนะ ใคร ได้ใบอะไรกันจาก CC02 ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ